สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ได้มาดักหนูครับ แต่มาแชร์ปัญหาเกี่ยวกับ กับดักหนูที่ซื้อมาครับ ใช้ได้ไปสักระยะแล้วปัญหาตามมาเยอะเลยครับ ซื้อมาแล้วมันมีปัญหาเยอะ เหล็กมันอ่อนครับ สปริงนี่แข็งยอมรับเลยครับ แต่เหล็กนี่ อ่อนครับ ผิดรูปง่าย ดักได้ไม่กี่ครั้งครับ ปัญหาแรกที่เจอครับ เนี่ยครับ มันจะห่าง เนี่ยตรงนี้มันจะห่างครับ ห่างตลอดแนวเลยครับ แล้วผมก็ดัด <laughs> พยายามดัดมาให้นะที่เป็นรอยบินๆนี่ผมเอาครีมดัดทั้งนั้นเลยครับ ดัดแต่ก็ไม่ work ครับ มันไม่ค่อยเข้ารูป แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงที่มัดตรงนี้ครับ บางอันผมเห็นพี่ๆที่โพสต์เห็นกับเขามันเก็บงานดีครับเนี่ย ตรงนี้เขาจะเก็บม้วนมาอีกรอบนึงครับ อย่างนี้เก็บไม่ดีครับ พอง้างบางทีหลุดเลยครับ ตรงนี้หลุดครับ หลุดเด้งออกมาเลยกลับตีกลับไปอีกด้านเลย ไม่รู้เกิดจากอะไรครับ น่าจะเป็นเหล็กอ่อนหรืออะไร มันไม่ของมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เลยครับ แรกๆนี่ผมยอมรับเลยว่าแข็งครับ แต่ใช้ไปครั้งสองครั้งนี่ปัญหาตามมาเยอะเลย ปัญหาอีกอย่างนึงครับ ที่เจอก็ นี่ครับ ไอ้เหล็กตรงที่ม้วนตรงนี้ครับ นี่ผมมาตีมาดัดให้มันเข้าหากันมันอ้าครับ บางทีง้างอยู่กำลังดักในเสียอารมณ์ครับ ง้างอยู่ปุ๊บหลุด ไอ้ตรงเนี้ยหลุดออกมาเลยครับ ที่ง้างกับสปริงนะครับ ตรงเนี้ยที่สปริงมันเกาะครับ เด็กตัวเนี้ยครับ เด็กตัวที่โค้งๆเนี่ย หลุดออกมาเลยครับ ผมละ เจ็บจี๊ดบางทีหนีบมือตัวเอง ดีดมือตัวเองอีก ปัญหาอันต่อไปก็คือ นี่ครับ ใช้ได้ไม่กี่ครั้ง งอครับ แอนเลย เนี่ยครับ แอนเลย ตัวนี้ครับ แอนเลย อ่อนครับ สปริงแข็งครับ แต่เหล็กอ่อน พี่ๆท่านใดมีแหล่งที่แบบ ถึงจะแบบราคาแพงหน่อยสักอันละ20-30ก็ได้ครับ แต่ว่าให้มัน ใช้ได้นานได้คุณภาพก็ คอมเมนต์แนะนำได้ครับด้านล่างเลย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับพอดีไก่ <laughs> ถ่ายหน้าบ้านด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกครับ ตั้งแต่ฝนตกมานี่ก็ไม่ค่อยจะดีครับ ไปให้น้ำเกลือมา เลยยังไม่ได้ออกมา 2-3 วันแล้วครับ เลยไม่มีคลิปให้ พี่ๆเพื่อนๆดูครับ เลยมาแชร์ปัญหา นะครับผมก็พยายาม ตอนแรกซื้อมาเลยผมก็พยายามเก็บงานให้มันได้คงทนมากที่สุดนะครับเนี่ย แต่ตรงนี้มันแข็งครับ เก็บยากแต่ตรงนี้ผมก็ เนี่ยครับ มันอ้าตรงนี้อ้า เนี่ยครับเหล็กตัวนี้อ้าออกเลย ผมก็พยายามตีพยายามบีบเอาครีมบีบนะครับ เอาครีมบีบตัวนี้ ให้มันหนีบเข้ามาหากัน ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับบ้านอยู่ติดถนนเป็นร้านค้าอยู่ติดถนนครับรถมันรถอะไรช่วงนี้เขาขุดมันกัน วิ่งผ่านเสียงดังหน่อยครับ นี่ครับ โมนี่ก็ทำเองครับ ทำง่ายๆครับเหล็กบางๆ แต่หมานครับ ถ้าเหยียบนี่ ไม่มีพลาดครับหลุดน้อยมากครับที่น้อยตัวมากที่จะหลุดนะครับ เนี่ยครับมันแอ่นตรงนี้ก็อ้าออกข้างในมันเป็นรอยต่อครับผมที่ผมเห็นแวบๆมันนะ รอยต่อผมก็บีบเข้ามาแล้ว แต่มันไม่เหมือนเดิมครับ น่าจะเสียศูนย์แล้วอันเนี้ย น่าจะดัด มันอ่อนครับ ปัญหาต่อมาที่เจอนะครับ นี่ครับ เหล็กตัวเนี้ย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรปิ่นหรืออะไรเนี่ยครับ ไอตัวเนี้ย หลุดหายไปหลายอันมาก เนี่ยครับผมหนีบแล้วนะ ตอนแรกมันอ้ากว่านี้นะครับผมหนีบมันเข้าไปแล้วเนี่ยตรงปลายนิ้วผมเนี่ย หนีบเข้าไปหากัน มันก็ยังหลุดอีกอะเวลามันง้างอย่างเงี้ยครับง้างกับ เวลาเราดัก นะครับเวลาเราดักปุ๊บ ตัวเนี้ยไอตัวที่เราง้างมาเนี่ยมันขัดครับมันขัดแล้วมันก็ง้างขึ้นไอตัวนี้ก็อ้าออกไปเรื่อยครับแล้วต้องคอยดูคอยเช็คอยู่ตลอดคอยหนีบเข้าไปครับ อ้าเรื่อยครับ ทีลั่นหายไปเลย นี่ครับนี่คือปัญหาที่ผมเจอ เลยมาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมได้แชร์ปัญหากันครับ เป็นเยอะครับผมซื้อมา20อันนี่เป็น 4-5 อันต้องมีครับที่ว่าผิดรูปมั่งง้างหลุดมั่ง ส่วนไอ้ตัวเนี้ยหายบ่อย ผมก็หนีบเข้าไปแล้วมันก็ยังหายอีก นะครับนี่คือปัญหาที่เจอครับเอามาแชร์ให้ประสบการณ์ให้ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านได้ รับชมรับทราบกันครับ ครับ ใครมี ที่มาตรฐานหน่อยดีๆหน่อยราคาไม่แรงมากก็ คอมเมนต์ได้ด้านล่างได้ครับ วันนี้ไม่ได้ดักครับ <laughs> เลยเหงาๆเลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ใครออกก็ขอให้มันหมานครับช่วงนี้ ผมก็รออาการดีขึ้นหน่อยก็เดี๋ยวจะออกเหมือนกันครับ พอได้มีรายได้อยู่เฉยๆก็เหงาครับ อยู่ขายของที่บ้านไว้ก่อน <laughs> ครับมันหมานครับหมานมันหมาน ขอบคุณครับ